ตัวนี้เลย Beauty of Joseon นะคะ Glow Serum Propolis บวกไนอาซินามายอ่าเซรั่มตัวนี้นะคะเขาจะช่วยเสริมสร้างเกราะป้องกันผิวให้ผิวของเราแข็งแรงนะคะช่วยต้านอนุมูลอิสระแล้วก็จะสามารถให้ความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ลดการอักเสบของผิวนะคะช่วยกระชับรูขุมขนค่ะ คือตัวส่วนผสมที่เรียกว่า Propolis นะคะคุณลูกค้ามีชื่อว่ากาวผึ้งอ่าซึ่งตัว Propolis นี้นะคะเขาจะมีคุณสมบัติในการลดการอักเสบหรือว่าการช่วยในเรื่องของการ ลดการอักเสบต่างๆของบริทุกบริเวณของเราเลยนะตัวนี้นะคะจะมีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยแล้วก็ไนอาซินามายก็จะช่วยในการเสริมสร้างเกราะป้องกันผิวลดการสูญเสียน้ำรวมถึงการปรับสีผิวให้มีความสม่ำเสมอนะคะคุณลูกค้าตัวนี้ใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลยจริงๆไม่ว่าจะเป็นผิวแพ้ง่ายผิวบอบบางนะคะหรือว่าใครที่แบบไม่ไม่รู้ว่าเราจะใช้อะไรดีไม่รู้ว่าผิวของเราเป็นแบบไหนอยากจะหาเซรั่มดีๆสักสูตรหนึ่งใช้ตัวนี้เป็นตัวแบบตัวเริ่มต้นได้เลยนะคะคุณลูกค้าอ่อนโยนนะคะปราศจากสารระคายเคืองแล้วก็ไม่มีน้ำหอมไม่มี essential oil นะคะสารสกัดหลักจากตัวน้ำผึ้งหรือว่าตัว Propolis นะคะคุณลูกค้าเขาบอกว่าตัวนี้จะเป็นสารสกัดหลักที่ตั้งแต่มีการบันทึกเก็บไว้นะคะตั้งแต่สมัยโชซอนเลยนะที่จะช่วยทำให้ คงความชุ่มชื้นให้กับผิวได้นะคะแล้วก็ช่วยรักษาผิวที่อักเสบมีอาการอักเสบต่างๆนะตัว Propolis นะคะสารสกัดนี้เราใส่ให้เต็มที่เลยที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะคุณลูกค้าแล้วก็มีไนอาซินามายอีก สองเปอร์เซ็นต์ นะคะนอกจากนี้เราก็จะมี บี เอช เอ อีก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะซึ่งตัวนี้แหละค่ะคุณลูกค้าจะช่วยในเรื่องของการควบคุมความมันนะคะแล้วก็ผลัดเซลล์ผิวที่ตายไปแล้วได้อย่างอ่อนโยนนะคะใช้แล้วโอกาสการแพ้หรือว่าการระคายเคืองน้อยมากๆนะคะคุณลูกค้าใครสนใจสำหรับเซรั่มตัวนี้วันนี้ราคาเพียงแค่ห้าร้อยห้าสิบเก้าบาทเท่านั้น จริงๆราคาเต็มนะคะจะอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบเราลดราคาเหลือห้าร้อยห้าสิบเก้าและคุณลูกค้าสามารถใช้โค้ดส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้อีกนะคะลดให้เพิ่มเติมอีกหนึ่งร้อยบาทราคาสินค้าก็จะเหลือเพียงแค่สี่ร้อยห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ ถ้าสนใจนะคะคุณลูกค้าหยิบใส่รถเข็นทำการชำระเงินกันได้เลยเนาะอ่าหยิบใส่รถเข็นชำระเงินได้เลยตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งตอนกลางวันแล้วก็ตอนกลางคืนเลยนะคะหยดใส่ผิวหน้าเราสักประมาณ สองถึงสาม หยดแล้วก็ ทาออกอ่าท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 านวดนวดไปแล้วก็ตบเบาๆให้เขาแบบซึมเข้าสู่ผิวเนาะ จากการตบเนี่ยมันจะเป็นเหมือนการกระตุ้นนะคะคุณลูกค้าทำให้ตัว skincare เนี่ยซึมเข้าสู่ผิวได้ดีขึ้นประสิทธิภาพก็เห็นผลชัดเจนขึ้นด้วยนะคะอ่ะผ่านตัวแรกไปแล้วเนาะสำหรับตัวนี้นะคะถ้าสนใจลองกดสั่งกดซื้อกันได้หรือจะดูเป็นสูตรอื่นกันก่อนก็ได้นะคะ